สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่สร้างคุณูปการแก่การศึกษาของชาติตลอดมา ครูเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าของชาติที่พัฒนาเด็กและเยาวชนไทยให้มีศักยภาพ ครูจึงเป็นผู้ที่มีพระคุณแก่ศิษย์ทุกคน ดิฉันได้มอบคำขวัญวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ด้วยระลึกถึงพระคุณครูอาจารย์ที่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เคารพรักในครอบครัวที่ให้ความรักความเมตตา ความปรารถนาดี เป็นผู้จุดประกายความคิด ความฝันให้แก่ศิษย์รวมทั้งถ่ายทอดวิชาความรู้ และสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ให้คำชี้แนะ เป็นผู้นำความคิดให้ศิษย์ได้กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ทำให้ศิษย์ได้เรียนรู้และสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งการประกอบสัมมาอาชีพ การเลี้ยงดูครอบครัว และการอยู่ร่วมกับคนในสังคม ครูเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ได้ต่อยอดความคิดและทำในสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ศิษย์ได้มีโอกาสในการเลือกแบบแผนชีวิตที่มีความมั่นคงและมีความสุข ครูจึงต้องเพียบพร้อมด้วยทักษะความรู้ความสามารถและพัฒนาฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ซึ่งจะบ่มเพาะให้ศิษย์เป็นคนดีและคนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจของชาติ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมืองสืบไป ในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันในฐานะศิษย์ขอแสดงความกตเวทิตาคุณให้คุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่ศิษย์ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละเสมอมา พร้อมกันนี้ดิฉันขออวยพรให้ครูอาวุโส ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติภารกิจในการพัฒนาการศึกษาของชาติทุกท่าน ประสบแต่ความสุข มีพลังกาย พลังใจ พลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และเปี่ยมไปด้วยพลังความคิด สร้างสรรค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงสมบูรณ์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน
สวัสดีค่ะ กราบเรียน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ผู้เข้ารับรางวัล ครูบุคลากรทางการศึกษา ณ หอประชุมคุรุสภาแห่งนี้ รวมทั้งที่ติดตามการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางแฟนเพจคุรุสภาด้วย และพี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันอภิญญาขาวสบาย พิธีกรผู้ประกาศข่าววันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมในช่วงบ่ายนี้นะคะ ซึ่งเป็นอีกช่วงเวลาสำคัญที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมที่ยกย่องเชิดชูคุณครู ผู้ทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อปั้นให้ลูกศิษย์ลูกหา กลายเป็นบุคคลบุคลากรที่ร่วมกันสรรสร้างสังคมและก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศค่ะ กับพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และพิธีมอบรางวัลครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาค่ะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านเลขาธิการคุรุสภาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรวรรณวีรธรรมโม ขึ้นกล่าวรายงาน เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบประธานในพิธี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงที่เคารพทุกท่าน ดิฉันอมรวรรณวีระธรรมโม เลขาธิการคุรุสภา ในนามของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และผู้เข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ทุกคน ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ท่านให้ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพในวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ คุรุสภาได้ดำเนินงานประกาศเกียรติคุณ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า และได้ดำเนินการต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเสริมสร้างศรัทธา ความเชื่อมั่นในการประกอบวิชาชีพ รวมทั้งเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน เพื่อนร่วมวิชาชีพ และคนในสังคม การดำเนินงานคัดเลือกผู้สมควรได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด เป็นผู้พิจารณาคัดเลือก ผู้สมควรได้รับรางวัลเป็นไปตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่คุรุสภากำหนด จนได้ผู้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบห้า คน ประกอบด้วยคุณครู หกร้อยสี่สิบ คน ผู้บริหารสถานศึกษา สองร้อยสิบเจ็ด คน ผู้บริหารการศึกษา หนึ่งร้อย คน และศึกษานิเทศ หนึ่งร้อยแปด คนจากทั่วประเทศ จากนั้นจะเป็นการมอบรางวัลครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ และผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานครจำนวน สิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันหกสิบห้า คน และมอบรางวัลครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตศิษย์และเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาจำนวน สิบ คน และโปรดให้ข้อคิด โอวาท ซึ่งเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเองให้สมกับความเป็นครูที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนและยาวนาน รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข และเป็นกำลังเป็นกำลังสำคัญของชาติสืบไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบประธานในพิธีขึ้นมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
จังหวัดขอนแก่น นางกัญญพัฒน์ศรีสาร นางสาวกาญจนามูลเพีย นางสาวจันทรีบุตรรส นางจารุวรรณทฤตัธนนันท์ นางจุฑามาศเวียงทอง นางชวนชื่นมลิลา ว่าที่พันตรีชัยสำราญพิมนาคุณ นายชาญวิทย์ชาญประภัย นางดวงใจบุริพักษ์ นางตุลยาอัตนาโถ นายทวีศักดิ์สมนอก นางสาวนาตยาประเสริฐวงศา นางปราณีถิ่นเวียงทอง นายปัญญาสุริยะแสง นางสาวปารณีสมทา นางสาวปิยนาถเครือวัน นางสาวพรพิมลพรหมสุวรรณ นายพลศักดิ์พิมพ์ภักดี นางลักษณาวดีศรีสุข นายวราวุฒิสร้อยพิมาย นางสาววิจิตราอุดเมืองเพีย นายสิริชัยสุทธิกุลสมบัติ นางสาวสุภการประเสริฐรัตนะ นายสุรพลสอนเสนา นางเสมาบุ้งทอง นางอนงสมนอก นางอรทัยใจสิริ นางอรวรรณกองพิลา นางอุทัยรัตน์เอี่ยมศรี นายโอวาทอดทน จังหวัด
เนื่องในโอกาสวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองห้าหกแปด ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความปรารถนาดี และส่งกำลังใจให้แก่คุณครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน วันครูเป็นวันสำคัญ เพื่อระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการอบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ทำให้นักเรียนและนักศึกษาเติบโตเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ผมขอขอบคุณคุณครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจ ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับในปีพุทธศักราช สองห้าหกแปด นี้ ขอให้คุณครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาทุกท่าน ได้ช่วยกันสานต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุข โดยใช้แนวทาง จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียม ต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับ ให้ทันสมัยได้มาตรฐานสากล อย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว ภายใต้แนวคิด ปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ เพื่อพัฒนาคนไทย ทุกคนในทุกช่วงวัย ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อม สนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อแข่งขันกับประชาคมโลกได้ต่อไป ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี โปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนและการศึกษาชาติสืบไป ขอบคุณครับ